เกิดปัญหากับทีมงานนันทวันแล้วครับ เรื่องการหันหน้าจอตู้ลำโพง เสียงรบกวน หลวงตาท่านไม่ยอมครับ สวัสดีครับ สวัสดีท่านผู้ชมทางช่อง YouTube บอง讥้ำแต่ง Indy นะครับ วันนี้พาทุกท่านมา อยู่ที่วัดหลวงปู่พรหมนะครับ วัดสนวนใน กับทีมงานนันทวันภาพยนตร์สุรินทร์นะครับ หน่วยสิบล้อ เอายังไง เอา เจ้าภาพก็ไม่ยอม หลวงตาก็ไม่ยอม คนทำงานลำบากครับ โอ้ ข้างในรถนี่มีแต่ตู้ลำโพงเลยนะครับ เต็มเลยครับ เอามาดูเพื่อพี่ๆเขาขึ้นจอนะครับ กำลังช่วยกันขึ้นจอนะครับ เอาเหล็กลง จากหลังคา โอ้ แดดร้อนมากครับวันนี้ อ๋อ ต้องรองให้มันเท่ากันนะครับ <laughs> โอ้ ฉายวันนี้เป็นหนัง แก้บนนะครับ แก้บนหลวงหลวงพ่อหลวงปู่ มาบ่อยครับที่นี่
ใส่ใส่ฝั่งนู้นฝั่งนี้ไม่ใส่ นี่เขาก็ไม่ยอมเนี่ยเขาอยู่ตรงนี้เนี่ย
เอาสรุปว่าไงได้ตั้งตั้งไหม
ท่านเจ้าคุณก็บอกว่าตามตามนั้นเลย แจ้งตำรวจครับวันนี้หลวงตาไม่ ไม่สมานฉันท์กันแล้ว
ลำบากเลยนันทวันมาหลังเขาเดี๋ยวนี้
ทางนู้นเขาเขาก็แจ้งว่าหันไปทางนู้นสองคืนแล้ว
เออ
ก็ให้เปลี่ยนเปลี่ยนบ้าง ทีนี้ทำไงทีนี้หลวงตานี่ไม่ยอมแกจะโทรแจ้งตำรวจจะยอมหันไหมถ้าไม่ยอมผมจะโทรไปหาตำรวจ
ตายเลยครับแบบนี้
นันทวันมาทีหลังลำบาก ว่าไงช่างหวาน จะได้หันไหมนี่ ไม่รู้แล้ว เพราะว่าเขาเป็นเจ้าอาวาส ใครใหญ่ๆของเจ้าอาวาสเขาบอกเขาพูดอย่างนี้นะถ้าไม่ยอมเนี่ยจะโทรหาตำรวจ สี่โมงเย็นหรือหันไม่ทันนะตอนนี้กำลังแท่งนี่ กำลังได้สอง
จะสรุปยังไงเนี่ย
สองชั้นพอหันได้อยู่
อ่ะดูพี่เขาเดินมา
นาน
อ๋อนานเห็นไหม
โน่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 ตรงนี้ผมวิ่งเข้ามา
โอ้ตาแกแจ้งโรงพักแล้วครับ
มันโน่
หลวงตา
มันมันซุ่มโน่
โอ้เอา โอ้ตายแล้วครับ
มาทีหลังก็ลำบาก
โอ้แย่แล้วนันทวันวันนี้
มาทีหลังเขาอย่างนี้นะครับ
ครับ หลวงตาท่านไม่ให้หันหน้ามาทางนี้นะครับ
โทรแล้วดื้อโทรแล้ว
เอาตกลงกันหน่อยเอาเจ้าภาพไหนเจ้าภาพไปตกลงกับหลวงตาหน่อยครับแกโทรแจ้งตำรวจแล้ว เอาคุยกันก่อนครับคุยกันก่อนเจ้าภาพ โอ้ ดีนะกำลังเพิ่งขึ้นนะครับ เพิ่งขึ้นในสองชั้น เสียเวลาครับ
ร้อยเหรียญได้ได้สองพันเก้าเองทุกวันนี้พี่
ตำรวจมาแล้วครับ เคลียร์กันไม่ลงตัวอย่างนี้แล้วครับ หลวงตาท่านโทรไปแจ้งเลยนะครับ โทรแจ้งแล้วก็มาเลย เดือดร้อนเลยครับงานนี้
เดี๋ยวถ่ายใกล้ๆใกล้เราจะยูทูบเบอร์เราไม่ต้องกลัว
ไอ้ตรงเนี้ยอ่ามุมเนี้ยเสียงมันจะไม่ไปนู้นนะครับเสียงมันจะไปนี่จะไปนี่อย่างเดียว
เราดู
ก็คือถ้า
ว่าจะเคลียร์กันยังไงครับ
เสียงมันยังเข้าหมู่บ้านอยู่มันมันต้องหาวิธีแก้ก็คือได้มุมเนี้ยมัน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 โอเคทั้งสองฝ่าย
เราไป
ใช่ ไม่ไม่มุมเนี้ยมันมันไม่เข้ามันไม่เข้าบ้านมากเท่าไหร่
เคย เคยเขาเคยจะตัด มันดังเกินอ่ะ
มันดังแค่เวลาเปิดเพลงเขาฉายขับรถครับประมาณไม่เกิน
ดังแบบเหมือนสะเทือนทั้งบ้าน
ไม่คือวัฒนธรรมของหนังกลางแปลงมันประมาณนี้เจ้านาย
นั่นแหละผมก็เลยเออทำไมทำไมเขาเปิดดังขนาดนั้นแล้วคนที่นั่งดูฟังไม่ได้ยินขนาดนอนนั่งอยู่ที่บ้านนี่
มันไม่เกินสามสี่ทุ่ม ถ้าไปเปิดผมเคยหนังเปิดเบาอ่ะเจ้าภาพหมู่สองนั่นแหละมา หนังอะไรดังเสียงไม่ดังเลย มันตำหนิหนังเขาอีก มันก็มีหนังก็มีมาตรฐานของเขาแหละ
ก็ ก็เอาแบบไม่ต้องดังได้ไหมเจ้าภาพก็ไม่ต้องไปเรียกร้องให้มันดังมากมายหรอกมัน
ไม่ไม่ไม่คือคือตอนเนี้ยพี่
มันมีมาตรฐานเขาอยู่
หาวิธีแก้ไขได้แล้วคือมุมเนี้ยโอเคทั้งสองฝ่ายเสียงไม่ไปนู้นเสียงไม่ไปนี้เสียงจะไปนู้น
มันไอ้ประเภทดังๆเนี่ยมันไม่ได้เกิดประโยชน์อะไรผมผมเคยผมเคยโอ้โหนอนโอ้โหจะเปิดดังอะไรมากมายไอ้คนที่นั่งอยู่ใกล้ๆมันฟังไม่ได้ยินเหรอหนังมันก็ได้ยินอยู่นะ
ประธานโทษหลวงพ่อท่านแจ้งไป
ครับ พ่อท่าน โทรไปบอกว่าเนี่ยไปดูให้หน่อยว่าเนี่ยเปิดเข้ามาทางกุฏินะ
ทำไมเจ้านายไม่โยนมาผู้ใหญ่บางผู้ใหญ่บ้านทำไมแกไม่โยนมาผู้ใหญ่บ้าน
มานอนไม่ได้
ลองผู้ใหญ่บ้านดู
เขาบอกแล้ว
มันปัญหาชาวบ้านนะผมเคลียร์ได้อยู่มั้งแค่นี้
หลวงหลวงพ่อท่านก็บอกแล้วว่าเนี่ย ผมไม่รู้ปัญหายังไงนะผมเลยรีบมาก่อน
มันก็มีนัยยะกันหมดแหละในพื้นที่
อ่ะโอเคครับตอนนี้หาวิธีแก้ปัญหาได้แล้วตรงนี้แหละครับทั้งสองฝ่าย
ผู้ใหญ่นะครับเนาะ
ครับผม
โน้นโน้น
เดี๋ยวให้ผู้ใหญ่ไปคุยกับหลวงตานะครับ โอ้นัน นันทวันเจอปัญหาเลยครับวันนี้
ไม่ทายครับไม่ทาย
เดี๋ยวผมไปดูนะครับว่าท่านผู้ใหญ่จะเป็นคุยกับหลวงตายังไง
ไม่คือทหาร
ครับ
ทางหมู่สองเขาก็บ่นเหมือนกัน
ครับนั่นแหละครับ
เขียน
นี่ครับ
ไปอย่างนี้นะ
ไม่ถ้าถ้าเฉียงมานี่ได้ไหมเฉียงไปทางบ้านเราเลย
ขนาด ขนาดขนาดชาวบ้านเขายังบ่นแล้วหลวงพ่ออยู่ใกล้ๆนะแล้วก็
นั่นแหละ
ให้ลูกตาออยเบแต่ทางตะโบงในบ้านอ่ะ
อย่างเงี้ยครับ
อ่าน
บ้าบ้า
ไม่ว่า
หันหันไป
มันมันเห็นไอ้สังสีมาจากตรงนู้นน่ะ มันก็ดัง ทบกันไปน่ะ
หนังก็ฉายกันถึงกี่ทุ่ม
ไม่รู้
สว่าง
สว่างเลย
แต่ตอนฉายเขาไม่ได้เปิดดัง
สองสองทุ่มก็เพลงก็เริ่มปิดแล้วก็ฉายหนังจบแล้วนะ
เริ่มเลยแล้ว
ก็ไม่ก็ไม่ได้ว่าอะไรแต่หันหน้าไปนู่น เรียนบ้างก็ดี
โอ้มารอบนี้เจองานหินเลยครับนันทวัน ต้องย้ายจอครับ สรุปแล้ว พี่เจ้าหน้าที่แล้วก็ผู้ใหญ่บ้านแล้วก็หลวงตาเจ้าวาดนะครับ ให้หันหน้าไปทางทิศ ตะวันตกเฉียงใต้ อ่ะสรุปแล้วครับได้แล้ว หาตำแหน่งได้แล้ว อ่ะ
มันจะออกเฉียงมันจะออกเฉียงไปเนี่ยไปไปบ้านเจ้าภาพเลยบ้านเจ้าภาพอยู่ที่กระสัง
อ๋อ
โอเคครับผู้ใหญ่ก็ดูดูแลนะครับไม่เป็นไรผมก็จะ
พอดีหลานที่จบจปรเขาบ่น
อ๋อ เอา มาดูครับ ยกแล้ว เอา <laughs> งานนี้ได้เจ้าภาพช่วยยกนะครับ เดี๋ยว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 โอ้ อุ้ยหักเลยนั่นนะ อุ้ย หักเลยครับ โอ้ตายเลย โอ้ <laughs> เอา เอา โอ้หักไปเลยครับนั่น แท่นหนึ่ง อ๋อ อ๋อได้ครับ <laughs>
ผมต้องถ่ายรูปส่งหนึ่งเก้าหนึ่ง
เอาเอา
ของศูนย์ใหญ่ครับ เวลามาระงับเหตุอะไรต้องส่ง ผมลืมถ่ายรูป
เดี๋ยวถ่ายรูปให้พี่ตำรวจก่อนนะครับ กล้องหลังครับ
อายกไปเลยครับเดี๋ยวคนจะถ่ายรูปตอนย้าย ผู้ใหญ่เชิญครับ เพราะว่าต้องส่งรายงานครับ
ครับครับไม่เป็นไรครับโอเค
ครับ
โอเคครับขอบคุณครับ
ครับผม อ่ะ เบาๆเด้อระวังหักอีกเด้อ
ไปหน้าไปหน้า
สกอตเลย โอ้ลำบากเลยทำงานลำบากครับ อ๋อ ได้ตำแหน่งแล้วครับ อืม นี่นะครับ ใครอยากได้อะไร อยากประสบผลสำเร็จเรื่องอะไรก็มาบนกับหลวงปู่ได้นะครับ ที่วัดสนวนในนะครับ แก้บนด้วยการจ้างหนังมาฉายให้ท่านดูนะครับ ตอนนี้ก็มี คนมา บนกับท่านอยู่นะครับ ทุกคนที่เขาบนแล้วเขา ได้ สิ่งที่เขาบนไว้ เขาก็จะจ้างหนังมาแก้บนนะครับ นันทวันใช้เครื่องเอ่อปั่นของณัฐวุฒิพาวเวอร์นะครับ จากสุพรรณบุรีนะครับ นี่ฮะ เบอร์รุ่มเลยครับ มาวิ่งงานประจำกับนันทวันเลยนะครับ เจ้านี้ ตะหวานการช่างก็มานะครับวันนี้ ผู้จัดการเคยเจอเหตุการณ์แบบนี้ไหมครับ เคยเจอไหมแบบนี้ นี่ผู้จัดการหน่วย D ห้า ห้าเก้า นะครับ สิบล้อ <laughs> เหนื่อยหน่อยเนาะวันนี้ ลงตู้เบแล้วครับตอนนี้ โอ้ <laughs> โอ้ โอ้
เด็กสมอไว้ตู้เลยเด้อ ติดข้างในติดไทยเจ้าทำตู้เลยเด้อเที่ยวคลังเด้อเจ้าลงหมดเด้อ ลื่นเด้อด้วยลื่นเด้อ เราไว้พี่ชายดูเลยเนาะยอ
โอ้ย อู้ ไม่ใช่เบาๆนะครับ ต้านลมแน่ๆครับจอคืนนี้
ไปไปที่ใช้ต้นรู้เลยไปเกิด น้องน้องในคนนี้เลย ใน ลูกกูเนาะที่ชาย
อันนี้ยูทูบเบอร์เรามาหลายช่องเหมือนกันนะครับนันทวันนะ
นี่ครับ <laughs>
แต่นี่เจ้ามุก
ไปยุบมือพังมือทวีชัยกี่พัง
โอ้มันโมเด็กมันตะยุบ
อ๋อ
มันโมปีห้วยแคลงก็โมได้เลย
อ๋อ
ตั้งไป
โมปีโนโมจอยแน่เลย
ได้สอง เราตั้งไปได้สองสองชั้นนะครับเราได้รื้อนะครับได้รื้อย้ายที่ครับเลยล่าช้าไปนิดนึงครับ
วันนี้ล่าช้านะครับนันทวัน เนื่องจากเจอเหตุการณ์ไม่ปกติครับ
ถ้าอีกบอกว่าชิมแล้วนี่ใช่เลย พื้นที่นี้สนวนใน พื้นที่ค่อนข้างกว้างนะครับลงได้ยี่สิบสี่เมตรครับยี่สิบสี่เมตร
เอาเอาลุยลูกพี่ลุย <laughs>
โอ้โหกี่ห้าอยู่ตัวเฮ้ย เออ ฟิกฟิกเปลวไปไป
อืม
ต้มยำกุ้งฮะ ว่าเท่าบัตรอะ มือตาถ้วยจ้ะ
โอ้
เอาแบกเลยก็ปิดเลย
ไม่ใช่เบาๆนะครับ ตู้ตู้หนึ่งใบหนึ่งนี่ มาดูกันขึ้นตู้อีกสองชั้นนะครับ โอ้ เอา <laughs> นี่ฮะวิธีการเอาขึ้นนะครับ โอ้ สุดๆไปเลยครับ หน่วยนี้ข้างละสิบหกใบนะครับ D ห้าห้าเก้า เดี๋ยวครับวิธีการขึ้นจอก็จะประมาณนี้นะครับ ทยอย ขึ้นกันคนละชั้น โอ้ แดดเปรี้ยงๆอย่างนี้พี่เขาสู้งานจริงๆนะครับ โอ้โยกมากครับ ถ้าเป็นผมนี่ไม่กล้าเลยนะนี่ ดูครับ โยกจริงๆนะครับ เอ้ย โอ้ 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 ว้าย <laughs> ไม่ใช่เรื่องสนุกนะครับ เออ เอ้ย โห หนึ่งสองสามสี่ห้าหก หกชั้นแล้วครับ เหลือชั้นสุดท้ายชั้นที่เจ็ด จอสูงเจ็ดชั้นนะครับ ยาวยี่สิบสี่เมตรวันนี้ ที่วัดสนวนในนะครับงานแก้บน ลงเสร็จแล้วครับ ตู้เบส ข้างซ้าย ตอนนี้กำลังมาลงตู้เบสฝั่งขวานะครับ วันนี้ทีมงานเจอปัญหานิดหนึ่งนะครับ <laughs> ถึงขั้นเรียกตำรวจมานะครับ เอาเป็นว่าคลิปนี้ผมก็ขอจบเพียงเท่านี้แล้วกันครับผม ฝากกดแชร์กดไลค์กด Subscribe ให้กับช่อง YouTube บอง讥่า ดัมแต่ง Indy ด้วยแล้วกันครับสำหรับแฟนแฟนนันทวันภาพยนตร์นะครับ มากันได้ครับคืนนี้ ที่วัดสนวนใน ตำบลสนวนอำเภอห้วยราชจังหวัดบุรีรัมย์นะครับ พบกับนันทวัน D ห้าห้าเก้า สุรินทร์ หน่วยสิบล้อ อ่ะ จบคลิปครับผมสวัสดีครับ